สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในชุด 3 ตัวบนตรงๆในสูตร A5 สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่ แล้วก็มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นี้กันสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็นสูตรใหม่ แล้วก็จะลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในวันนี้ ซึ่งมีสถิติการเข้ามาแล้วทั้งหมด 3 งวดเนาะ3 งวด ดังนั้นในงวดนี้เราก็จะมาทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทาง ก็ก่อนอื่นท่านผู้ชมเหมือนเดิม มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมท่านผู้ชมมาดูตั้งแต่งวดแรกกันก่อนเนาะที่เข้า 962 จะเป็นในชุด 3 ตัวบนตรงๆ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อย ได้ 8 กับ 9 สูตรที่ 2 เป็นหลัก 10 ได้ 6 กับ 2 สูตรที่ 2 เป็นหลักหน่วยได้ 7 กับ 2 ก็ในชุด 3 ตัวบนตรงๆในสูตรนี้ จะจับคู่ให้จะมีทั้งหมด 8 ชุดตรงๆเนาะก็ในงวดที่ 2 เข้าที่ 044 ก็คือ 044 ตรงนี้เข้าเป็นงวดที่ 2 งวดที่ 3 เข้า 221 221 ในชุดนี้เข้ามาทั้งหมด 3 งวดนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาท่านผู้ชมมาดูในสูตรคิดคำนวณกันเลยสูตรครับ สูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม มาดูในตำแหน่งหลักร้อยกันก่อนเนาะหลักร้อยเราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน ก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสนย้อนหลังไปจะเป็นของงวดที่ 3 อย่างงวดนี้ ในงวดนี้เราจะคำนวณหา 962 เราจะคำนวณหาหลักแสน สูตรก็จะเป็นลักษณะนี้ หลักแสนตรงนี้ บวกด้วยหลักแสนตรงนี้ อันนี้จะเป็นสูตรที่1หลักร้อย1บวก7ได้8 8บวก1ได้9ท่านผู้ชมหลักร้อย ได้8กับ9ต่อมา สูตรที่2หลัก10บน เราจะใช้ตำแหน่ง หลักหมื่น เราจะใช้ตำแหน่งหลักพันหลักพันคือตรงนี้ หลักพันของงวดล่าสุดก็จะเป็น พันบวกกัน2ครั้งก็จะเป็น8บวก8ได้16ก็ได้6 6บวกกัน2ครั้ง6บวก6ได้12ก็เป็น2สูตร ที่2ได้6กับ2ต่อมาในสูตรที่3หลักหน่วย ตำแหน่งที่นำมาคิดคำนวณก็จะเป็นตำแหน่งหลักแสนเหมือนเดิมของงวดล่าสุด1ครั้งบวกด้วย10ล่าง2ครั้ง ก็จะเป็นตำแหน่งตรงนี้5บวก5ได้10 10บวก7ได้17ตัวแรกได้7 7บวกด้วย5คงที่ ได้12ก็เป็น2ปรากฏว่า ผลรางวัลออกในงวดนี้9 6 2ก็เข้าตรงนี้9 6 2ต่อมามาดูในงวดที่2ท่านผู้ชม งวดที่2หาหลักร้อยกันก่อน ก็จะเป็นหลักแสนของงวดนี้ก็จะเป็น6บวก4 6บวก4ได้10ก็เป็น0บวก1ได้1ต่อมาหลัก10บน ก็จะเป็นตำแหน่งหลักพัน2ครั้งบวกกัน หลักพันของงวดล่าสุดก็จะเป็น2บวก2เป็น4 4บวก4ได้8ต่อมาหลักหน่วย4บวก0บวก0ก็ได้4 4บวก5ได้9ผลรางวัลในงวดถัดมาออกที่ 0 4 4ก็จะเข้าตรงนี้0 4 4เข้าเป็นงวดที่2ต่อมางวดที่3หลักร้อย แสนของงวดนี้ บวกกับแสนงวดนี้งวดล่าสุดก็จะเป็น7บวก5เท่ากับ12ได้2 2บวก1ได้3ต่อมาหลัก10 6บวก6ได้12 2บวก2ได้4ต่อมาหลักหน่วยก็จะเป็นแสน1ครั้งบวก10 2ครั้ง5บวก6ได้11ก็เป็น1บวก5ได้6ผลรางวัลออกที่2 2 1ก็เข้าตรงนี้2 2 1นี่เข้าเป็นงวดที่3ต่อมาท่านผู้ชมมาดูในงวดวันที่1ธันวาคม ว่าจะได้ที่ชุด3ตัวบนตรงๆที่เลขอะไรบ้างท่านผู้ชม มาดูหลักร้อยกันก่อนหาหลักร้อย จะเป็นหลักแสนของงวดนี้ บวกกันกับหลักแสนงวดนี้ก็จะเป็น4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6ต่อมาในสูตรที่2จะเป็นหลัก10บน หลัก10บนจะใช้ตำแหน่งหลักพัน2ครั้ง7บวก7ได้14 4บวก4ได้8หลัก10ได้4กับ8ต่อมาหลักหน่วยบน1บวก3บวก3ก็ได้7 7บวก5ได้12ก็เป็น2ท่านผู้ชม สูตรแรก หลักร้อยทำได้5กับ6หลัก10ทำได้4กับ8หลักหน่วยทำได้7กับ2เดี๋ยวเราจะมาจับคู่ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดนี้ ก็จะเป็นงวดที่4เดี๋ยวซูมก่อน งวดที่4 หลักร้อยได้5กับ6หลัก10 4กับ8หลักหน่วยได้7กับ2อันนี้100 10หน่วย เป็นสูตรใหม่นะท่านผู้ชมแล้วก็ลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดนี้เป็นงวดแรก แล้วก็ลงสูตรให้ท่านผู้ชมดูเนาะอาจจะปล่อยในงวดนี้แล้วอาจจะมีเห็นในหลายๆช่องเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบจะเก็บสูตรไว้สูตรไหนที่คำนวณแล้วเข้าเราก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดนี้จะจับเป็นชุด3ตัวบนก็จะเป็น5 4 7 5 4 2 5 8 7 5 8 2 6 4 7 6 4 2 6 8 7แล้วก็6 8 2ท่านผู้ชมชุด3ตัวบนตรงๆทั้งหมด8ชุดลงให้งวดแรก1 ธันวาคม 2567พร้อมสูตรในช่องนี้ช่องเดียวช่องสูตรหวย59เนาะท่านผู้ชมถ้าไปดูในช่องอื่นก็ไม่รู้ว่าสูตรมาจากไหนหรือยังไงแต่ว่าในสูตรชุด3ตัวบนตรงๆในสูตร A5 นี้ลงให้ท่านผู้ชมในช่องนี้เป็นงวดแรกแล้วก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งคิดคำนวณได้ในสูตรนี้แล้วก็มาลงให้ท่านผู้ชมดูในงวดวันที่1 ธันวาคมเนาะก็ในสูตรนี้มีสถิติการเข้ามาทั้งหมด3งวดก็ถือว่ายังเข้าน้อยก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้แต่ใดๆก็ตามท่านผู้ชมสูตรคิดคำนวณทุกสูตรมีความเสี่ยงมีเข้ามีหลุดดังนั้นก็เดี๋ยวดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเพื่อเป็นแนวทางในวันนี้ก็ในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยสุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ